สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ สวัสดีทุกท่านนะ นี่ก็อยู่ผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษนะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายครับที่จะดูด้วยกันกับเจ้ามาร์คไฟครับ นี่ส่งมอบให้แก่เจ้าของใหม่ครับ โอ้ ใจหายเหมือนกันนะครับ ลูกรักเลยคันนี้ ผมตั้งราคาไว้สูงนะครับคันนี้ ไม่คิดว่าจะมีคนกล้านะครับ แต่พี่แกใจถึงจริงๆครับ ไปเห็นรถทำงาน ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ บอกเอาเอาเอา ผมนี่ใจหายแวบเลย แต่ก็ต้องทำใจครับ มีพบต้องมีจากครับ ธุรกิจต้องก้าวเดิน เราไปยึดติดมากไม่ได้ครับ รักก็ได้แค่รักครับ ห่วงก็ได้แค่ห่วง แต่อยู่กับเจ้าของใหม่เขาจะดูแลดีเหมือนเราไหมเนาะ รถคันนี้ผมว่าตั้งแต่ผมซื้อรถมามีคันนี้ครับ เด็ดจริงๆ น้ำมันผมกินประมาณวันละ 100 ถึง 120 ลิตรนะครับ นี่คือเร่งเครื่องสุดตักทั้งวันนะ ตักแข่งกับ XM เลยครับ น้ำมันกินเท่ากัน ถ้าเกิดใครว่าผมโม้ก็มาลองดูได้ครับ เพราะระบบคันนี้มันเต็มเต็มจริงๆครับ นี่ก็เอาพีโปรเฟียมาส่งครับ ยางคืออ่อนใช่ปะ ว่ามันหัวแล้วปะ อ้ายอ้อยอ้อยหนาวดี รถก็เอามาส่งไม่ไกลครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์ตำบลบึงมะลูนะ FC ท่านไหนที่เจอก็เก็บรูปมาให้เยี่ยมชมมั่งก็ได้โอ้ยหนาวดีหนาวดี นี่ก็เจ้าบุ้งกีไปใส่เจ้ามาร์คซิกครับ ขุดคลอง หลังจากส่งรถเสร็จก็จะเดินทางไปหาเจ้ามาร์คซิกต่อครับโอ้เย็นจริงๆครับ อยู่ใกล้ๆเขาพระวิหารนะนี่อ้าวยีชี โอ้ยเย็นคักว่ะ <laughs> ฮะ อุ้ยบ่ครับ ขับรถบ่เอาเลย บ่ขับรถผมบ่กินเลย
พักกันมาจะง่วงอะนี่
ตี 5:30
สวัสดีครับน้าเต้ยหน่อย
สวัสดีครับหม่ำไส้วสันยามมาท่านตลาด
พามาทางตลาดวันนี้
พาเลย
คันคอมเมนต์รวมอีกตลาดน้ำมันคาร
ท่านนั้นไปโรงงานหรือบอก
ลงครับ รถกับบ่ทันพอมาไหนดอกทั้งเซ็กทั้งลงมันบ่ทัน
โรงหมองเก่า
แต่แม่นพี่บอกว่าเงินผมก่อนมื้อนั้นผมก็บ่มีปัญญาไปเอาดอกรถก็เรื่องหน้างานเรื่องหยังหายกันมันนึงวางรถ
เนี่ยคือบ่ให้มันมาขับรถดำนี่ออก
แล้วไปอยู่ในฝุ่นเดี๋ยวลองกลับมาเฮ็ดเอกสารก็ได้นั่น เดี๋ยวผุนรถไฟรถมันโผล่หัวมาผุน
อีกคันหนึ่งไปใส่อะครับแมคโคร
เพิ่นเอาไป
โอ้
โรงกิน เออรถดำที่ผมกับสองคัน
พอเราไปค้นหินแต่ดึก
ครับ
แล้วก็ออก
บ่มัก
เออโอเคตัวหนอ
แอร์เย็นครับแอร์เย็นปกติ
เอาครับ
เอ๊ะรถสิไหลบ่เนาะ
จังว่าเบิ่งมันว่าไปปวดไปหากำแพง
มาเบรกโมเบรกโม
เอ้ย
ว่าแต่ว่าไปหาคนน่ะเฮ็ดถึงนั่นแม่ว่า
ผมกล้าใส่เลยดูตั้นผมอยู่ห้าผมจะใส่เลยก็
ว่าแต่รถเฮามันระบบดีมันใส่ได้ครับ
แม่น
นี่ก็
แต่แม่นอยู่ดีมีแฮงเดี๋ยวเฮาจั่งสิเรียกว่าน่ะ สิเว้าไว้นั่นอยู่ประมาณ
ถ้าระบบคันระบบเต็มๆอ่ะมันบ่ต่างกันเพราะว่าผมเฮ็ดแม่ก็เห็นตัวผมเฮ็ดงานอยู่หั่นก็เฮ็ดนำกันก็รุ่น8เด้น่ะ
แม่ก็ว่าแม่ก็ไปเบิ่ง
เห็นบ่มันเฮ็ดงานควนเครื่องมันก็บ่มี
เออ
เสียงเครื่องมันก็ดังเงียบดังเสมอ
แล้วพอไอ้แม่อยู่ปั๊มน้ำมันน่ะนะพ่อรุ่นแปดอะยายพุ่นนะแต่ว่าบ่มีเงินก็เลยว่า
<laughs>
ไอ้หมอเหลิม
แม่น
เขาหมอเหลิมเขารุ่นไหนหมอเขามา
รุ่น 8
รุ่นแปด
แปด
รุ่นแปดมันเท่าไหร่คุณหมู
โอ้ล้านห้าล้านหก
ล้านห้าล้านหกเนาะมัน
ตกจากกระทก
รุ่นร่องรุ่น10เนาะ
แม่น
รุ่น10นี่ล่าสุด
ครับ ไปเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
มันก็ไว้จะว่าคันใส่บุงกีรุ่นแปดก็ได้ถึงขนาดยายๆนี่มันต้องกีกัน
นะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
รุ่น 10นี่ต้องซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบ